อ่าก่อนอื่นเราก็นวดเราก็เช็คดูขอบนะครับอย่าให้มันเสียดสีกันเยอะนะครับ มันไม่ได้ต้องทิ้งระยะห่าง หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราค้ำตัวนี้ได้แล้ว นะจับได้แล้วเราก็งัดตรงนี้ขึ้นมา อยู่ตรงข้ามนะครับกด ปื๊ดขึ้นไปอย่างนี้ลักษณะนี้ นะ โอเคถ้าให้ดีก็ต้องมีอ่าซันไลต์หรือไขประวานหรืออะไรก็แล้วแต่มนุษย์มานั่นนะตรงนี้นะครับ กดนะครับ หลังจากนั้นกดเนี่ย ห้ามเด็ดขาดถ้ากดยาวเลยยางมันเล่นตัวยากนะครับทำให้ยางมันขาดได้ง่ายนะครับ นะมือใหม่หัดถอดอาจจะค่อนข้างจะไม่ทราบตรงนี้ นะยังมีเทคนิคอีกเยอะนะครับ ที่จะต้องเรียนรู้นะครับ เนี่ยปึ๊บตรงนี้ มันก็หลุดขอบบนแล้วนะครับ อ่าเราก็ตีนิดนึงช่วยนะครับ พอประมาณหลังจากนั้นทำไงครับ เราก็เสียบด้านปลายนี้นะครับ มันมีสองข้าง เราก็เลือกใช้ให้เป็น นะยกง่ายๆเลยนะครับ จับบิดนะครับ อธิบายพูดไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อาจจะนะสมาธิในงานอยู่ที่เดียว อ่าบางอย่างยางใหญ่ก็ต้องอาจจะใช้เพื่อนช่วยยกด้วย ลองดูนะครับเนี่ยทำไม่ได้ด้านนี้ก็พลิกอีกด้านนึง อืม นะ ลองประคองนะครับ ประคองขยับขึ้นช้าๆทีละนิดทีละหน่อย ไม่งั้นโดนคิ้วโดนปาก